การทำสไตลิสต์มันก็ดีเว้ย แต่การได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยดียิ่งกว่า
ผมเองก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจริงๆแล้วการคิดเลขการคำนวณมันจะมามีส่วนในการช่วยชีวิตคนไข้ได้
มันมีคำถามอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมมันถึงไม่มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์หรือแบรนด์ยานพาหนะที่เป็นของไทยสักที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเล่าสื่อกันฟังนะคะ รายการซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานของผู้รับทุนค่ะ มีเรื่องราวดีๆของผู้รับทุนต่างๆ มากมายนะคะ ที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ โตมายังไง คำถามที่เหมือนไม่ต้องการคำตอบนะคะ บางก็เป็นคำถามที่ติดตลก หรือไม่คนฟังก็อาจจะรู้สึกในเชิงลบ แต่ถ้าฟังดูดีๆนะคะคำถามนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อจะถามถึงความคิด และการเติบโตของคนคนหนึ่งค่ะว่า มาจากสภาพแวดล้อมแบบไหน เจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรมาบ้าง และพวกเขาคิดแก้หาทางออกกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เป็นคำถามและคำตอบที่มีคุณค่าและสำคัญมากๆค่ะสำหรับเด็กและเยาวชนในวันนี้ เพราะว่าพวกเขานะคะกำลังจะเติบโตขึ้นไปเผชิญกับสถานการณ์คล้ายๆกัน ในช่วงเวลาของชีวิตที่ใกล้เคียงกันค่ะ โตมายังไงนะคะจึงเป็นโครงการที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้ให้การสนับสนุน และอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชม ได้รับชมในวันนี้ค่ะ
โตมายังไง
ผมว่ามันเริ่มจากตอนเด็ก
ตอนนี้พวกพี่ดูแย่เหรอหรือไง
การทำสไตลิสต์มันก็ดีเว้ย แต่การได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยดียิ่งกว่า
ผมเองก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจริงๆแล้วการคิดเลขการคำนวณมันจะมามีส่วนในการช่วยชีวิตคนไข้ได้
มันมีคำถามอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมมันถึงไม่มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์หรือแบรนด์ยานพาหนะที่เป็นของไทยสักที
จบเกษตรมาหรือเปล่าไม่ได้จบ learning มันจะไปไปมหาศาลแล้วจะเกิดสิ่งใหม่จากการเรียนรู้ทดลองแก้ไขและ
สตาร์ทอัพจริงๆมันมันมันไม่ใช่อะไรที่ยากอะเนาะมัน
อาชีพทุกอย่างเนี่ยที่ที่เกิดขึ้นในวันนี้มัน base อยู่แค่สอง skill หลักที่เราต้องมี
โครงการโตมายังไงนะคะเป็นผลงานของผู้รับทุนประเภทเชิงยุทธศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีคุณจิราพันธ์ สินชวานนท์เป็นหัวหน้าโครงการค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการโตมายังไงนั้นนะคะมาจากปัญหาที่เด็กและเยาวชนในทุกวันนี้ไม่รู้จักตัวเองค่ะส่งผลให้ความเชื่อมั่นและความชัดเจนในการเลือกเส้นทางและการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงวัย ติดกับดักทางสังคมนะคะ สิ่งที่ตัวเองรักกับอาชีพที่พ่อแม่ยอมรับก็มักจะไม่ค่อยมีจุดบรรจบที่ลงตัวค่ะ โครงการโตมายังไงนะคะจึงเป็นสื่อกลางที่จะสร้างสรรค์ที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามและค้นหาคำตอบทบทวนตัวเองและทิศทางการดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีคุณภาพสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แทนการตั้งคำถามแบบเดิมๆว่าเราอยากเรียนอะไรหรือเราอยากจะเป็นอะไรให้เปลี่ยนมาเป็นเรามีความสามารถทำอาชีพอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น โดยโครงการโตมายังไงนะคะจะเป็นการแนะแนวนอกห้องเรียนผ่านการนำเสนอสื่อวิดีทัศน์ในรูปแบบสารคดีสั้นในซีรีส์ชุด ห้า ให้ไทยเจริญ ห้า อาชีพช่วยชาติค่ะ มุ่งเน้นให้ผู้ชมได้รับรู้ความหลากหลายของอาชีพนะคะผ่านประสบการณ์ตรงจากเจ้าของอาชีพนั้นๆว่ากว่าจะมาถึงวันนี้พวกเขาผ่านการคิดและการทำอะไรมาบ้างค่ะ วันนี้เรามีตัวอย่างเรื่องราวที่จะมาช่วยกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามและร่วมกันหาคำตอบมาให้รับชมกันค่ะ
มันมีคำถามอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไม มันถึงไม่มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์หรือแบรนด์ยานพาหนะที่เป็นของไทยสักที
อย่าเป็นตู้หนังสือเดินได้นะครับต้องเป็นนักปฏิบัติที่ช่วยโลกเราได้ด้วย
ใครว่าคนไทยนั้นทำรถ อี วี ดีๆ ใช้เองไม่ได้ คำถามนี้แหละครับ ที่ทำให้คนหนุ่มกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันร่วมกันคิด และร่วมกันทำเพื่อให้มันเป็นไปได้ จากเด็กคณะสถาปัตย์ ไอ ดี ที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ที่ในสมัยเรียนนั้นอาจจะดูเป็นเด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ แต่เมื่อตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง ทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ครับ เมื่อพวกเขาจับมือกันสร้างรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า เพื่อตอบคำถามว่าทำไมคนไทยทำรถใช้เองไม่ได้ อะไรที่ทำให้คนหนุ่มกลุ่มนี้ลุกขึ้นมาสร้างตัวเอง เปลี่ยนตัวเองจากนักประดิษฐ์มาเป็นผู้ผลิตแบรนด์รถในเมืองไทย และนี่คือคำตอบครับ
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์มันมีคำถามอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไม มันถึงไม่มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์หรือแบรนด์ยานพาหนะที่เป็นของไทยสักที อีธานเป็นกลุ่มคนที่เป็นเพื่อนกันช่วยกันพัฒนาศึกษายานพาหนะไฟฟ้าให้พลังงานไม่มีมลพิษ พัฒนาศักยภาพของยานพาหนะของไทยสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตของประเทศไทยครับ
ในอนาคตเนี่ย ไฟฟ้าจะอยู่รอบตัวเรามากขึ้น แล้วก็ พลังงานรอบๆตัวเราเนี่ย จะมาจากไฟฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่ เวลาคนพูดถึงว่า เราอยากทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าด้วย จริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเรื่องของ ซี โอ ทู นะครับ แต่เป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับ แล้วก็เรื่องของลักษณะของพลังงานจริงๆที่ต้องเป็นอย่างนั้นในอนาคต
การย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ การจะบอกว่าจะทำรถเนี่ย แม่ดมกาวอะไรมาแน่ๆแบบ
รู้สึกเหมือนจะนอนอยู่บนเตียง ก็เลยยกโทรศัพท์โทรหาเอิร์ธว่า เฮ้ยเอิร์ธกู search ไปเจอมอเตอร์มอไซค์ชุดหนึ่งว่ะ มันมันแพ็คอยู่ในล้อหลังเลย ออกแบบแค่รถมันก็จะวิ่งได้แล้ว เราก็เลยเรียกเรียกรวมตัวกันแล้วก็เริ่มมาแชร์ไอเดียกัน
เรามานั่งกัน ห้าหก คนนั่งมองหน้ากันว่า เฮ้ย เรา จะทำได้ยังไงวะเราเริ่มทำจากสิ่งที่เรามีก่อนเราเราเรียนด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์มาเราเรียนด้านการออกแบบยานพาหนะมาเราก็เริ่มก่อนเลยเฮ้ยสเก็ตก่อนเอาเรามาตั้งโจทย์กัน เริ่มดีไซน์กันมาเรื่อยๆแต่ปัญหามันเกิดอยู่อย่างนี้ว่า เรา ไม่มีทุนในการทำ prototype แรกออกมา
บทบาทของตัวเองหลังจากที่เป็น innovator แล้วถ้าจะเอาอันนี้ออกไปสู่ตลาดต้องเป็น investor ให้ได้ ไม่งั้น เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เราไม่งั้นเราจะเห็นงานวิจัยหลายงานวิจัย ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะตัวงานวิจัยแต่ล้มเหลวเพราะไม่สามารถที่จะออกไปสู่ตลาดได้ แต่ point ของมันก็คือว่า เมื่อออกไปสู่ตลาดนั้น คุณจะชนะใจ ของคนซื้อได้อย่างไร
ปีแรกๆที่ไปออกบูธเป็นไงบ้างปีแรกๆปีแรกสุดเลยที่ออกบูธ
อ่ะลูกค้าว่าไง พิตตี้หน้าหนวด เขาก็จะมองชื่อก่อนอีธานอ๋ออีธานอันนี้เป็นแบรนด์ของชาติอะไรครับเนี่ยของไทยครับฮึ ใช่เปล่าจริงอ่ะของไทยเหรอใช่ครับอ๋อซื้อของจีนมาขายสิท่า
เราต้องเริ่มสร้างภาพของธุรกิจให้มันชัดเจนขึ้น คือแค่ product อย่างเดียวมันไม่พอ ผมก็เลยเริ่มทำแบบ Presentation แผนธุรกิจทดสอบตลาดแล้วก็
Market Survey
research ไปกว่า สี่ร้อย คน ทีนี้พอมันเริ่มเห็นภาพเนี่ย มันเริ่มมีคนอยากลงละ พอมันเริ่มมีต้นแบบคราวนี้ผมว่ามันคือจุดที่อีธานมันเริ่มเป็นอีธานจริงๆ
ก็ทำกันออกมา prototype แรกก็ก็วิ่งได้ครับงอกแงกงอกแงกงอกแงกอย่างเงี้ยเหมือนเกวียนอะแล้วก็วิ่งวิ่งไปได้ร้อยเมตรแล้วก็ดับ <laughs> ก็พังครับมีหนทางแก้ไขในรูปแบบไหนได้บ้างก็มาวิเคราะห์กันหาความเป็นไปได้ในรูปแบบต่างๆว่าเอ้ยแบบนี้เป็นไปได้ไหมแบบนี้เป็นไปได้ไหมมุ่งไปทางนี้ไหมเราคิดว่ามันทำได้แน่ๆเพียงแค่องค์ความรู้ของเราและเวลาที่เราใช้ในการศึกษาหาความรู้เนี่ยมันมันยังน้อยเราก็แค่ใส่เวลาเข้าไปเรามีสมองเรามีความตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้เนี่ยแล้วก็ให้เวลากับมันให้เขาเห็น process การพัฒนาของเราแล้วก็ให้เขาเห็นว่าเราเดินมาถูกทาง และเราจะไปถูกทางต่อในอนาคต
ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ไทยเจริญ
มันเป็นก้าวสำคัญนะ ในความเติบโตของอีธานจากวันแรกที่ เฮ้ยรถวิ่งได้สักร้อยเมตรพังครับจนมาถึงวันหนึ่งที่ รถ prototype ถูกผลิตจากบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทย แล้วมันสามารถวิ่งไปไหนมาไหนก็ได้มันสามารถใช้งานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับแต่ก็เป็นจุดสำคัญในชีวิตที่ทำให้เรามีแรงผลักดันให้เราทำต่อไป ครับ
คำนี้เหรอคือคือตอนตอนนี้พวกพี่ดูแย่เหรอหรือไง
มัน
เลยเลยต้องถามอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนถูกกึ่งกึ่งถูกด่า
เออแบบเฮ้ยพี่โตมาได้ไงวะ
มันก็ทำให้เรามองย้อนกลับไปเนาะ
โอ้โห
ว่าเรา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 
เอาแล้ว คนดึงเข้าประเด็นอ่ะมา
ว่าเราว่าเราโตมายังไงถึงแบบมีชีวิตแบบนี้
น่าสนใจเลย
เรียนกี่ปีแล้วอะ
หก
หกครึ่ง
เออ
เจ็ดเราอะ
แปด น่าจะเป็นเด็กเกเรกันเนาะพวกเรา
จริงๆมหาวิทยาลัยเราก็ก็ค่อนข้างจะมี balance ที่ดีที่เราพื้นฐานที่เราเรียนมาระหว่างการปฏิบัติกับการการเรียนภาคทฤษฎีจริงๆทฤษฎีอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำอันนั้นก็เป็นคำที่อาจารย์เคยสอนกันที่เดินเข้ามาในห้องว่า form follow function แล้วอาจารย์ก็เดินออกไปแล้วทุกคนในห้องก็นั่งวาดรูปกันร้อยรูปว่าแบบ form follow function แม่งคืออะไรวะวิธีการสอนของอาจารย์คือแค่แบบว่าทำแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็ให้เราไปฝึกทำจนเราเราเริ่มเข้าใจพื้นฐานของของมันเอง
ใช่ครับ เออไปเรียนกับรุ่นพี่เอาแล้วกัน เอ้าไม่มีอาจารย์ไปทำไมวะ แต่จะเอางานอ่ะ เออซึ่งซึ่งก็เป็นนิสัยนะทำให้เราเป็น goal oriented people คือระหว่างทางทำยังไงก็ได้ แต่ว่า outcome ต้องออกอันนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนคำที่อย่าเป็นตู้หนังสือเดินได้ ต้องเป็นนักปฏิบัติที่ช่วยโลกเราได้ด้วย
การที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยอันดับแรกคือเป้าหมายเราต้องชัดเจนก่อนยิ่งเราวางเป้าหมายไว้ไกลหรือว่าวางเป้าหมายไว้สูงเนี่ยปัญหามันจะยิ่งใหญ่ปัญหามันจะยิ่งเยอะไม่เอาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นมาเป็นสิ่งที่บั่นทอนความความตั้งใจของเราถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่สำเร็จก็แค่ทำใหม่ทางที่หนึ่งไม่ใช่แล้วก็ไปทางที่สองทางที่สองไม่ใช่แล้วก็ไปทางที่สามวันหนึ่งเราจะ ย้อนกลับมามองเห็นปัญหาที่เราผ่านมาวันนั้นนะว่ามันเป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยมากๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ประสบความสำเร็จเอง
อีกหนึ่งเรื่องราวจากโครงการโตมายังไงที่จะมาชวนให้เราคิดนะคะ เป็นเรื่องราวของครีเอทีฟชื่อดัง ที่วันนี้เปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรผู้คิดต่าง ไม่แปลกเขาไม่ปลูกค่ะ จะแปลกแค่ไหนและจะปลูกอะไร ไปรับชมกันค่ะ
การเรียนรู้มันเป็น episode ใหม่ของการจบนะมัน learning นี่มันจะไปไปมหาศาลแล้วจะเกิดสิ่งใหม่จากการเรียนรู้ทดลองแก้ไขและชิบหายมากๆก็จะยิ่งเกิดสิ่งใหม่เกิดสิ่งใหม่มันเป็น curve
เกษตรกรครีเอทีฟไม่แปลกไม่ปลูก น่าจะเป็นคำจำกัดความที่ทำให้เราเข้าใจจอห์นนอนไร่ได้ในมิติที่เขาเป็นได้ดีมากขึ้น เรื่องราวของเสกสรรอุ่นจิตติ ครีเอทีฟผู้เปลี่ยนตัวเองมาเป็นเกษตรกร เพราะชอบจอห์นเลนนอน เขาจึงสร้างพื้นที่ความสุขเป็นจอห์นนอนไร่ เพื่อปลูก ปลูกที่แปลกเพราะความคิดต่าง ความคิดต่างนั้นคืออะไร และจะนำพาเกษตรกรไปต่อได้หรือไม่ ไปติดตามกันครับ
พี่ครับพี่ครับ รู้จักจอห์นนอนเล่นไหมครับ
ไม่รู้จักครับ รู้จักแต่จอห์นนอนไร่นะครับ
จอห์นเลนนอนอยู่ที่นี่ป่ะครับ
ไม่มี มีแต่จอห์นนอนไร่
จอห์นเนี่ยเป็นคนสวนของคนเมืองผมเป็นหลังบ้านของคนเมืองคุณอยากกินอะไรคุณบอกผมผมปลูกผมเหมือนเป็น คนสวนหลังบ้านให้คุณน่ะผมส่งให้คุณกินผมมันไม่ได้ปลูกเก่งเท่าพ่อแม่พี่น้องหรอกนะ แต่เราคิดต่าง สิ่งที่ไม่ต้องคาดการณ์คืออาหารกำลังขาดแคลนโลกในโลกขาดแคลนแน่ๆนะฮะ ทุกอย่างก็จะคลั่งเป็นทางที่ทางอื่นอาหารคุณภาพจะไม่มีแล้วก็เรื่องสารเคมีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆจนคนต่อต้านจนจะหาออร์แกนิกจึงมาซึ่งผมเห็นออร์แกนิกมาตั้งแต่สิบปีแล้วโดยที่เขาหัวเราะเยาะ ทีนี้เวลาพูดออร์แกนิกมันก็เริ่มรู้สึกว่าวันนี้ผมพูดว่าผมกำลังแหกคุก ให้ลิ้นคน เราติดคุกกับสภาวะจากการกินปุ๋ยยาต่างๆเนี่ยปุ๋ยยามันทำให้การค้าขายเรือทุกอย่างเศรษฐกิจ ดีก็จริงแต่ในแต่ในทางแพ็กเกจที่กูเลี่ยงไม่ได้คือ มันกดรสชาติหมดเลย จบเกษตรมาหรือเปล่าไม่ได้จบ แต่พอเราเริ่มเรียนรู้กระบวนการเราเตี่ยว่ามันไม่มีสถาบันไม่มีแรงสิ้นมันมีคำว่าธรรมชาติคืออะไรแล้วเราเริ่มเข้าใจแก่นมันก่อน การเรียนเกษตรมันเป็น execution หรือวิธีการหนึ่ง ใช่ไหมแต่เราเป็นเหมือน เราเหมือนเป็นรูปแบบสัตว์ป่าที่เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะถ้าเกิดคุณอยู่ป่าคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ก็ต้องมีการไม่ไม่ไม่มั่วทีเดียวก็เรียนรู้ระบบระบบที่ถูกต้องแล้วก็มาเบลนว่าเอ้ยจริงๆเราชอบแบบนี้ อีการที่ผมไม่ได้เป็นมาก่อนเนี่ยมันเจ๋งมากเลยเพราะว่าหนึ่งไอ้ความไม่รู้เนี่ยทำให้เรารู้ มันจะเซนเซนเลยนะความรู้สึกเซนกลับไปกลับมา บางทีรู้แล้วต้องแกล้งแต่มันไม่รู้สนุกดีออก มันสนุกที่มีคำตอบคำตอบมันไม่มีแค่คำตอบเดียวว่ามันต้องมีสอง สาม สี่แล้วมันสนุกเหลือเกินที่จะมีคำตอบใหม่ นะชีวิตผมมันก็ ตลอดกาลและตลอดไปมันก็คือยังมีความเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆว่ามันมีอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่รู้ไหมวะ คือตอนเด็กๆเนี่ยถ้ามองย้อนหลังตอนนั้นมันไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ว่าตัวเองอ่ะไม่ค่อยชอบที่จะเข้ากับผู้อื่นเท่าไหร่มีความสุขอยู่อย่างเดียวคือไปเอะอะก็ไปบ้านกงเอะอะก็ไปบ้านกงบ้านกงอยู่ในสวนลึก กงผมเป็นคนที่ดุมากแล้วก็ไม่มีใครเอาแล้วก็ไม่เอาใครเราเหมือนถอดเข้ามา คือกงผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักประดิษฐ์ แต่เขาก็ดันเป็นอาร์ติส ศิลปินเลย แกชอบประดิษฐ์ไปข้างหน้าทดลองเขาเขาก็คิด สบู่ที่มันลอยน้ำได้อย่างเงี้ยอันนี้คือรู้สึกว่ายามเด็กรู้สึกว่าโหเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ว่าเขาก็จะคิดไปข้างหน้าซึ่งมันก็มีอิทธิพลกับผม ผมก็จะปลูกเริ่มปลูกจากต้นไม้สามัญก่อนแล้วผมก็เริ่ม เอาไม่อยู่ เข้าไปค้นเอ้ยนี่แม่งแปลกเว้ย เอามาลองแต่ผมจะลองซองหนึ่งเอ้ยนี่ก็แปลกเว้ยมาลองลองเพราะว่าทุกวันนี้เป็นงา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 นการทำ experimental หมด คนไม่รู้แต่การทดลองมันจะทำให้เราไม่เครียด จำไว้เลยนะฮะถ้าคุณบอกคุณทดลองอยู่ใครจะด่าคุณนะ ก็ทดลองอยู่อ่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีกฎกติกาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมจะเรียนรู้แบบลึกซึ้งคำว่า learning สำคัญมากการเรียนรู้มันเป็น episode ใหม่ของการจบนะมัน learning นี่มันจะไปไปมหาศาลแล้วจะเกิดสิ่งใหม่จากการเรียนรู้ทดลองแก้ไขและที่ผ่านมากๆก็จะยิ่งเกิดสิ่งใหม่เกิดสิ่งใหม่มันเป็น curve เขารู้หลายอันที่เต็มไปหมดที่เกิดจากจอในวันนี้มันเกิดจากการพังอ่ะพังแล้วแก้แล้วจะก็อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่แค่ความไม่เหมือนใคร แต่จริงๆความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง คือความคิดสร้างสรรค์ของตุ้ยเนี่ยที่เรามองว่ามันแตกต่างเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยเท่าที่เราร่วมงานกันด้วยมันมีคุณภาพ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันพยายามจะบอกเรื่องราวที่ทำให้เราเกิด แรงบันดาลใจ เรื่องราวที่เราที่ทำให้เรา ฉุกคิด สุดท้ายคือเรื่องราวที่เราอยากเปลี่ยนแปลง ผมว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้
มองไกลๆมองไกลๆเลยว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่และตัดสิน แล้วมองไปอนาคตแล้วว่ามีปัญหาอะไรไม่ใช่ทำแต่วันนี้ไอ้ที่บอกทำวันนี้ให้ดีที่สุดอ่ะ โคตรน่าเบื่อเลย อันนั้นท่าบังคับ ท่าบังคับมึงถ้ามามึงต้องทำของมึงอยู่แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ในโลกอนาคตเพราะว่าคุณไม่ได้มองเลยว่าห้าปีอะไรจะเปลี่ยน อะไรจะเชนคุณ คุณต้องอ่านให้หมดเทคโนโลยีอุตสาหกรรมผู้คนความคิดแต่แก่นเนี่ยมันยังเหมือนเดิม ความรักโลภโกรธหลงมนุษย์มันเหมือนเดิมแต่มันมีการเปลี่ยน ใจร้อนขึ้น เทคโนโลยีทั้งอย่างใช่ไหมมันอยู่หน้าจอมากขึ้นมันเร็วขึ้น ตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องโลจิสติกไม่ใส่ใจไม่สนใจ delivery นี่ตกโลกเลยครับ เพราะทุกคนติ้งตองถึงบ้านหมดแล้วเมื่อกี้มาส่งของ นี่ architect หรือการใช้เทคโนโลยีมา merge หรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจำเป็นเพราะว่าในโลกอนาคตมันจะมีข้อซอยย่อยเต็มหมดเช่นภัยธรรมชาติอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมหาศาลที่มันจะเกิดอุปสรรคก็จะใช้เทคโนโลยีไงมาเป็น support เราในโลกใหม่เราคงไม่คุยเรื่อง สี่จุดศูนย์ เสียเวลาเราคุย สิบจุดศูนย์ กันดีกว่าเราเรามาคุยเรื่อง เอ ไอ มันจะข้ามห้วยมาช่วยเราขนาดไหนนะครับ เราต้องใช้มัน คือ smart thinking มาก่อนถ้าคุณ smart thinking device smart device มันจะมาช่วยคุณ
เป็นเรื่องราวชีวิตการเติบโตที่สะท้อนกระบวนการคิดและการตัดสินใจจากคนหลากหลายอาชีพนะคะ ถือเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนได้คิดค้นหาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไปประกอบอาชีพได้ตรงกับความชอบและความถนัดอย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องอื่นๆจากโครงการโตมายังไงในทาง Facebook โตมายังไงนะคะ และทาง YouTube Well Done ที วี ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในช่วงที่เรากักตัว work from home หรือแม้แต่เรียนออนไลน์ดำเนินชีวิตอยู่แต่ในบ้านเป็นเวลานานๆนะคะก็อาจจะนำไปสู่ความเบื่อหน่ายและภาวะเครียดได้ง่ายค่ะ เป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยนะคะถ้าในช่วงนี้มีเกมสนุกๆที่จะพาเราไปเรียนรู้อาหารที่ขึ้นชื่อของไทยแบบสร้างสรรค์นะคะอย่างอาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ด นอกจากนี้ค่ะยังพาเราไปเที่ยวทิปแบบคูลๆทั่วเมืองหลวงของประเทศไทยแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะนี้นะครับ การกักตัวอยู่บ้าน นับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการลดโอกาสในการติดเชื้อ ซึ่งการทำกิจกรรมอยู่แต่ในบ้านเป็นเวลานาน ส่งผลทำให้หลายๆคนนั้น หวนนึกถึงบรรยากาศการได้ออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆคนนะครับ ที่คิดถึงบรรยากาศการได้ออกไปรับประทานอาหารอร่อยๆข้างนอกบ้านครับ จะดีไหม ถ้ามีเกมที่จะพาเราไปเที่ยวทิพย์และเรียนรู้อาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยแบบสร้างสรรค์ อย่างอาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ดของไทย ที่มีเสน่ห์ เรียบง่าย รสชาติอร่อย ถูกใจคนทั่วโลก อย่างเกมริมทาง Bangkok Street Food เกมทำอาหารสตรีทฟู้ดเมนูชื่อดังของไทย สไตล์เกม casual เกมสร้างสรรค์ที่จะมาสร้างความสนุกสนาน และเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม วิถีชีวิต อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ พัฒนาเกมบนมือถือโดยสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมและ e-sport วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยรังสิต โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ให้การสนับสนุนครับ เกมริมทาง Bangkok Street Food ได้หยิบยกเอาอาหารชื่อดังของไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกทั้ง สิบ รายการ ได้แก่ ข้าวไข่เจียว ผัดไทย ส้มตำ ขนมจีน โจ๊ก ผัดกระเพรา ข้าวผัด ราดหน้า ต้มยำกุ้ง และก๋วยเตี๋ยว มาออกแบบเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นนั้นรับบทบาทเป็นคนทำอาหารริมทาง เสิร์ฟให้แก่ลูกค้านานาชาติ โดยผู้เล่นนั้นจะต้องทำอาหาร ใส่ส่วนผสมของอาหารให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ ภายใต้ข้อจำกัดที่มีความท้าทาย สนุกสนาน เพลิดเพลิน ทั้งนี้ผู้เล่นยังสามารถที่จะเลือกตั้งร้านค้าในสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญในโซนกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยได้อย่างอิสระและเพลิดเพลินครับ โดยเกมนั้นมีให้เลือกเล่นได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ริมทาง Bangkok Street Food Game เผยแพร่ทั้งบนแพลตฟอร์ม Android และ iOS ท่านสามารถดาวน์โหลดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวสารได้ที่ Facebook และ YouTube ริมทาง Bangkok Street Food หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ริมทางเกม ดอท คอม เกมสร้างสรรค์และปลอดภัย เสริมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม วิถีชีวิต อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ตอบโจทย์การเที่ยวทิพย์ครับ
ไม่แปลกนะคะที่คนเราจะคิดไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าทุกคนเติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างค่ะ จึงทำให้ความชอบของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันค่ะ ฉะนั้นในความชอบจึงเกิดคำถามนะคะว่า เพราะอะไร ทำไมคุณถึงชอบ การตั้งคำถามต่อสิ่งที่เราชอบจึงนำไปสู่การเรียนรู้ ด้วยการพิสูจน์ ทดลอง และแก้ไขนะคะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวค่ะ มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ที่จะเรียนรู้และลองไปกับมัน แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ โตมายังไง สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงมีโครงการดีๆที่สร้างสรรค์และปลอดภัย มานำเสนอเช่นเดิมค่ะ ติดตามได้ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ทางช่อง พี เอส ไอ สารดีช่อง 99 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ